ถึงเวลากลางคืน สวิตช์แสงแดดทำงานนะครับ แมกเนติกทำงาน หลอดไฟติด ถึงเวลาเช้าครับ สวิตช์แสงแดดหยุดการทำงาน แมกเนติกหยุดการทำงาน หลอดไฟดับ มาดูที่โหมด manual นะครับ Off บิดไปที่ manual นะครับ หลอดไฟติดนะครับ แมกเนติกทำงาน สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DiY นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการต่อสวิตช์แสงแดดกับแมกเนติกนะครับ โดยในคลิปนี้จะมีการเลือกโหมด Auto Manual ได้ด้วยนะครับ เพื่อการใช้งานนะครับที่สะดวกในโหมด auto นะครับ เปิดปิดเองโดยอัตโนมัติ หรือว่าเราจะมาใช้โหมด manual ก็ได้ กรณีสวิตช์แสงแดดชำรุดนะครับ ไฟที่เราไปต่อใช้งานนะครับ เช่นไฟถนนหรือไฟหน้าบ้านจุดต่างๆนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนวงจรกันเลยครับ เริ่มที่ power supply สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ นิวตันนะครับ ผ่าน circuit breaker มาก็จะเป็น เอ็น หนึ่ง ส่วน line นะครับก็จะเป็น แอล หนึ่ง นะครับ ผ่าน circuit breaker มานะครับ จาก แอล หนึ่ง ครับ เข้า selector switch นะครับ ด้านบนนะครับ โหมด auto นะครับ ด้านล่าง โหมด manual นะครับ โหมด auto นะครับ เข้ากับสายไฟเส้นสีดำนะครับ ของสวิตช์แสง ส่วน neutral นะครับ เข้ากับสายไฟเส้นสีขาว ในวงจรนะครับ สายไฟเส้น L นะครับ เส้นสีดำก็จะผ่านหน้า contact ของรีเลย์นะครับ มันจะอยู่ด้านในวงจรของสวิตช์แสงนะครับ ก็จะมีเส้นสายไฟเส้นสีแดงนะครับ ต่อเข้ากับคอยล์แมกเนติกนะครับ ที่ขา เอ สอง นะครับ ส่วนขา เอ หนึ่ง ก็เป็น เอ็น หนึ่ง นะครับ นิวตัน มาดูโหมด manual ครับ เราลากสายไฟนะครับ มาต่อเข้ากับจุดสายไฟสีแดงนะครับ ส่วน แอล หนึ่ง เส้นหนึ่งครับเข้าหน้า Contact เอ็น โอ ของแม่ติกนะครับ ผ่านจากหน้า Contact เอ็น โอ ก็มาเข้าแลมนะครับ อธิบายการทำงานของวงจรนะครับ เริ่มที่ Circuit Breaker นะครับ On Breaker นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ก็จะเข้ามาในวงจรนะครับ เส้น แอล หนึ่ง นะครับ ก็จะผ่านหน้า Contact ของ Selector Switch นะครับ เราบิดไปที่โหมด Auto นะครับ ไฟ แอล หนึ่ง ก็จะผ่านหน้า Contact ของ Selector Switch นะครับ มาเข้าที่สายไฟเส้นสีดำนะครับ ของสวิตช์แสงนะครับ ส่วนสายไฟเส้นสีขาวต่อเข้ากับ เอ็น หนึ่ง ครับ นิวตันครับ จะมีสายไฟเส้นสีแดงนะครับ ที่ออกจากสวิตช์แสงมานะครับ มาต่อเข้ากับคอยของแม่ติกนะครับ ที่ขา เอ สอง นะครับ ส่วนขา เอ หนึ่ง ก็เข้านิวตันนะครับ เอ็น หนึ่ง นะครับ เราบิด Selector Switch นะครับ ไปที่ Auto นะครับ ไฟ แอล หนึ่ง นะครับ ก็จะเข้ามาเลี้ยงวงจรนะครับ ขณะที่แสงมืดนะครับ หรือตอนคืนนะครับ วงจรก็จะทำงานนะครับ ทำให้หน้า contact รีเลย์ภายในตัวของสวิตช์แสงต่อไฟ แอล หนึ่ง ก็จะผ่านสายไฟเส้นสีแดงนะครับ มาเข้าคอยของแม่ติกทำให้แม่ติกทำงานนะครับ ขณะที่แม่ติกทำงานนะครับ ไฟ แอล หนึ่ง ก็จะผ่านหน้า contact ของแม่ติกนะครับ ออกจากแม่ติกมาเข้า lamp นะครับทำให้หลอดไฟติดนะครับ ถึงเวลาเช้านะครับ มีแสง สวิตช์แสงแดดชุดนี้ก็จะหยุดการทำงานนะครับ หน้า contact ตรงนี้ที่ต่ออยู่ก็จะจากออกทำให้ไม่มีไฟมาเลี้ยงที่แม่ติกนะครับ ส่วนหน้า contact นี้ก็จะจากออกนะครับ lamp ก็จะดับ มาดูที่โหมด manual นะครับ เราบิดไปที่ manual นะครับ ไฟ แอล หนึ่ง ก็จะผ่านเข้ามาที่คอยของแม่ติกเลยที่ขา เอ สอง นะครับทำให้แม่ติกทำงานนะครับ ขณะที่แม่ติกทำงานนะครับ ไฟ แอล หนึ่ง เส้นนี้ที่รออยู่แล้วนะครับ หน้า contact ของแม่ติกทำงานก็จะต่อครับ ก็จะมีไฟ แอล หนึ่ง มาที่ lamp นะครับทำให้หลอดไฟติดนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต่อวงจรกันเลยครับ เริ่มที่ แอล หนึ่ง นะครับ เข้า Selector Switch นะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ผมต่อไปแล้ว ก็คือช่วงนี้นะครับ หน้า contact ของ Selector Switch เข้าที่ แอล หนึ่ง นะครับ ออกจาก Selector Switch นะครับ ที่โหมด Auto นะครับ ไปเข้าสายไฟเส้นสีดำนะครับของสวิตช์แสงนะครับ ส่วนสายไฟเส้นสีขาวนะครับของสวิตช์แสงเข้ากับ เอ็น หนึ่ง นะครับ นิวตัน ต่อไปครับสายไฟเส้นสีแดงนะครับเข้ากับ คอยของแมกเนติกนะครับ เข้าที่ เอ สอง นะครับของแมกเนติก ส่วน เอ หนึ่ง นะครับเข้ากับ เอ็น หนึ่ง นะครับนิวตัน ต่อไปดูที่โหมด manual นะครับ ต่อเข้ากับ จุด เส้นสายไฟสีแดงนะครับ หรือว่าจุดที่ไปต่อเข้ากับ คอยของแมกเนติกนะครับ ก็คือขา เอ สอง ก็คือเส้นนี้นะครับ ที่มาต่อเข้ากับคอยของแมกเนติก ในโหมด manual นะครับ เราต่อเข้ากับสายไฟเส้นนี้เลย ต่อไปครับสายไฟ แอล หนึ่ง นะครับ เข้าหน้า contact ของแมกเนติกนะครับ ออกจากหน้า contact ของแมกเนติกนะครับ เข้ากับ lamp นะครับหลอดไฟ ส่วนอีกขั้วหนึ่งเดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับ เอ็น หนึ่ง นะครับ นิวตันด้วยนะครับ ให้ผ่านหน้า contact ของแมกเนติกทั้งลายทั้งนิวตันเลย วงจรตอนนี้ผมต่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานนะครับ มาดูที่โหมด auto ก่อนนะครับ On Breaker ครับ ผมบิด selector มาที่โหมด auto นะครับ สวิตช์เซนเซอร์แสงแดดนะครับ ยังไม่ทำงานนะครับ เพราะตอนนี้ เป็นช่วงกลางวันนะครับ ยังมีแสงมากอยู่ จนถึงเวลาตอนเย็นและกลางคืนแล้วครับ แมกเนติกทำงานนะครับ หลอดไฟติด ถึงเวลาเช้าครับ สวิตช์เซนเซอร์แสงแดดนะครับ หยุดการทำงานนะครับ ถึงเวลากลางคืน สวิตช์แสงแดดทำงานนะครับ แมกเนติกทำงาน หลอดไฟติด ถึงเวลาเช้าครับ สวิตช์แสงแดดหยุดการทำงาน แมกเนติกหยุดการทำงาน หลอดไฟดับ มาดูที่โหมด manual นะครับ off ดูไปที่ manual นะครับ หลอดไฟติดนะครับ แมกเนติกทำงาน ตามวงจรนะครับ ถ้าเราบิดมาที่โหมด manual นะครับ จะไม่มีไฟไปจ่ายที่สายไฟเส้นสีดำนะครับ ของสวิตช์แสงแดด ทำให้สวิตช์แสงแดดนี่ไม่มีไฟไปเลี้ยงเลยนะครับ อันนี้นะครับ ใช้ในโหมด auto นะครับ จะมีไฟไปเลี้ยงชุดนี้นะครับ ของสวิตช์แสงแดดนะครับผมหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ดัดแปลงนะครับ ใช้งานได้นะครับ คลิปนี้ผมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจ ให้กับช่อง Kit DiY ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ได้นะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ และแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ